ประธานโครงการ Mini Mask หน้ากากเพื่อเด็กรับมอบเงินสนับสนุนจากชมรมพนักงานและเจ้าหน้าที่สถาบันพระปกเกล้า บริษัททิพยประกันภัยจำกัด นักศึกษาหลักสูตรวิทยาลัยการตลาดทุนรุ่น สิบแปด และกลุ่มรวมใจเพื่อนสามารถ เพื่อสนับสนุนในการผลิตและแจกหน้ากากอนามัยให้กับเด็กทั่วประเทศ ดร.อิสระเสรีวัฒนวุฒิ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ประธานโครงการ Mini Mask หน้ากากเพื่อเด็ก รับมอบเงินสนับสนุนจากชมรมพนักงาน และเจ้าหน้าที่สถาบันพระปกเกล้าจำนวน หนึ่งหมื่น บาท บริษัททิพยประกันภัยจำกัดจำนวน หนึ่งแสน บาท นักศึกษาหลักสูตรวิทยาลัยการตลาดทุนรุ่น สิบแปด และกลุ่มรวมใจเพื่อนสามารถจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อใช้ในการผลิตหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กทั่วประเทศ โดยดร.อิสระกล่าวว่าต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงประชาชนที่ได้ร่วมบริจาคให้กับโครงการในครั้งนี้ ซึ่งในเบื้องต้นได้ทยอยจัดส่งหน้ากากอนามัยสำหรับเด็ก หนึ่งแสน ชิ้น ทั่วประเทศแล้ว และคาดว่าเมื่อได้รับทุนในการผลิตหน้ากากอนามัยครบอีก หนึ่งแสน ชิ้นเมื่อไหร่ จะเปิดให้ผู้ปกครองหรือเด็กที่สนใจทำการลงทะเบียนอีกรอบ ส่วนตัวตั้งใจจะทำหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กแจกให้กับเด็กทั่วประเทศ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา สาม เดือน ซึ่งคาดว่าในระยะเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ที่จะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้
ครับก็ หลักคิดวิธีการของโครงการนี้ง่ายมากนะครับ คือแทนที่จะต้องไปนั่งเช็คว่าจะต้องไปต่อแถวที่ไหน แล้วจะต้องไปรับอย่างไรไปแล้วต่อเสร็จตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วได้หรือไม่ได้รับนะครับ ผมก็ทำโดยการที่ทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันง่ายๆ ชื่อว่า go covid dot isara dot in dot th แค่เข้าไปลงชื่อนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ต้องการข้อมูลส่วนบุคคลอะไรมากเพียงแค่ชื่อแล้วก็ที่อยู่นะครับ เมื่อได้ครบตรงตามเวลาที่กำหนด ผมก็จะส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่บ้าน ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็ส่งไปให้ถึงบ้านครับ
สำหรับหน้ากาก Mini Mask หน้ากากเพื่อเด็กทำจากผ้ามัสลิน สอง ชั้น และเสริมด้วยผ้าฝ้ายอีก หนึ่ง ชั้น ตามมาตรฐานของกรมอนามัย เหมาะสำหรับเด็กอายุไม่เกิน สิบ ปี ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสนับสนุนโครงการดังกล่าว สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการด้วยการบริจาคเงินเพียงคนละ สิบเก้า บาท หรือตามแต่ประสงค์ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีโครงการ Mini Mask หน้ากากเพื่อเด็กเลขที่บัญชี หนึ่งหกสอง ขีดสาม ขีดศูนย์เจ็ดแปดห้าห้า ขีดห้า